วันนี้พลมีเคล็ดลับในการทำอาหารแบบมืออาชีพมาฝากคุณผู้ชมครับ การทำอาหารที่ดีจะต้องเริ่มต้นจากการเลือกวัตถุดิบชั้นยอดจากแหล่งที่ดีที่สุดครับ และในวันนี้นะครับพลจะทำสุดยอดเมนูที่พลชื่นชอบ เป็นเมนูที่ผสมผสานวัฒนธรรมแบบตะวันตกเข้ากับรสชาติแบบไทยๆครับ เพนเน่ต้มยำกุ้งอบชีสครับทำเครื่องต้มยำแบบง่ายๆนะครับ พริกตะไคร้ข่าและใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผาและน้ำปลาครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ก็นำเห็ดใส่ลงไปเลยครับ ส่วนผสมที่มาช่วยเพิ่มความสุดยอดให้กับเมนูนี้ นมข้นจืดตรา Falcon Professional ช่วยมาเติมความอร่อยเต็มรสชาติให้กับเมนูของเราครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีรูปแบบกล่องใช้งานง่ายเทสะดวกด้วยครับ ช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสที่เนียนให้กับอาหารของเรารวมถึงความหอมมันความเข้มข้น ตามด้วยเส้นพาสต้า ต้มให้สุกกำลังดีในระดับ al dente นำออกจากความร้อนครับผม ใส่ชีสมอสซาเรลล่าลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปย่างในเตาอบให้ชีสละลายดีครับ ผมก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือสุดยอดเมนูของพล เมนูเพนเน่ต้มยำกุ้งอบชีส เมนูที่ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกกับไทยเข้าด้วยกันครับ